สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องเสกฟู้ดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเปียกปูนมันม่วงซอสมะพร้าวอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานนุ่มละมุนเด่นมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ แปดสิบ กรัม ตามด้วยแป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้เป็นผงมันม่วงค่ะอยู่ที่ สาม ช้อนชาค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะเราก็ใช้เป็นมันม่วงแบบหัวก็ได้ค่ะนำไปนึ่งนะคะ แล้วก็มาบดให้ละเอียดค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เจ็ดสิบ กรัมค่ะ หางกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผสมแป้งกับน้ำตาลให้ละลายเข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ใส่หางกะทิที่เหลือให้หมดนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนชา พอแป้งกับน้ำตาลนะคะ ผสมเข้ากันแล้ว ใส่หางกะทิที่เหลือให้หมดค่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะคะ หัวกะทิที่เราใช้อยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็นำเปียกปูนมันม่วงของเรานะคะ มากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เราก็นำขนมเปียกปูนมันม่วงของเรานะคะ มาตั้งไฟค่ะ แล้วก็ทำการกวนนะคะ ช่วงแรกเราก็จะกวนด้วยไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ กวนแบบนี้ค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนให้ถึงก้นหม้อนะคะ พอแป้งเริ่มข้นขึ้นแล้ว เราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนค่ะ กวนต่อไปจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมเปียกปูนมันม่วงของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีความเงาแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้ว แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลย เดี๋ยวเราก็นะคะ ก็จะตักขนมของเรามาใส่ในถ้วยไว้ค่ะ วันนี้นะคะ แอดใช้เป็นถ้วยพลาสติกค่ะ ขนาด หก ออนซ์นะคะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวกะทิกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำกะทินะคะ เราใช้กะทิอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากัน นำกะทิค่ะมาตั้งไฟต้มให้กะทิเดือดเล็กน้อยนะคะ เมื่อกะทิของเราเดือดแล้ว เราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ นำงาขาวค่ะมาคั่วค่ะ เราจะคั่วให้สีเหลืองหอมเลยนะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักน้ำกะทินะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ ใครชอบกะทิเยอะก็จะใส่เยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปด้วย โรยด้วยงาขาวคั่วหอมๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเปียกปูนมันม่วงซอสมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินเองง่ายๆเลยนะคะ หน้าตาขนมของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ ขนมของเรานะคะจะมีความนุ่มละมุนมากเลยค่ะ ทานกับกะทินะคะ เข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ